สบายดีพี่ตาซาลาไตเดอร์สบายดีบุษบุษทุกคนนอล้วก็สบายดีพี่น้องทางลา,าเขาหน้าเป็นสบายดีพี่น้องทางชายเขาหน้าเดอร์นอกจากสบายดีบุษบุษทุกคนทวนพอพอนัวร์มื่อวันนี้ก็วาพอกันครับนิตาในการน้องเอิร์ธมื่อนนี้พี่ตาครับน้องเอิร์ธจะมาจัดเครื่องอยูหาทุกคนมื่อนนี้พี่ตาล,ลงไปปาร์เกสแล้วก็ไปซื้อเครื่องเอขอาหารใหม่เพราะว่าเดี๋ยวก็จะเข่าแบบสว่าง ปีใหม่ปีใหม่เนาะปีใหม่ลาวเฮาดิษฐาก็เป็นเจะมาตัดเครื่องตัดยางไหวเพื่อบางขาห้าม้านะสินะแต่ก็จะมีพ้องก้อนไหนดูขาหน้ามันเจี๊ยน้อยเนาะเราลูกขาเขามาค่ะดิษฐาจะอาไหลทุกคนเลยที่เขามาอ่าแล้วก็จะมาเบิ่งว่าดิษฐาเอาเคยสัิสระมาเนาะถูส้นขนาดเล็กดิษฐากำหนดเลยโอเคเกิดแตก่อนแต่ตอนนี้มันไม่มีเครื่องทรมายแม่แม่เจ๊งแม่แม่มาทุกคนเนาะ เอ,เอาเามาาอมเไว้เอาได้พ่อนเนี่เอ่อีก็ต้องขรอโตรโไฟนับด้วยทุกคนเพราเลี้ยงกระตอมสาอาจจะแห้งนเนาะเ,เพบาอ,กกอากาศร้อนหอนไม่ยาดเหรอมาดวสายนี่โอ้เวนเวนเขาดสายนะทุกคนยังเรียตัวไดกันะอันนี้น้องใต้ข้าว้างถึงซื้เอเนาะ น้องแซ่ห์กับไรเดี๋ยวมึงตาจะให้น้องแส่ของเขาไปเลยนี <im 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 ่คือยังอาโฆษณาดิยังาจะมาดึงเอ่อเลยเนาะแล้วจ้ามาเป็นว่าจังขาดจะไรแล้วจ้าจะจดเหยิบยาคลายมันต่ง่ายเอาออกออกก็เลยเออจ้าวัวสาวออกจะทวงเด้อวันนี้ซื้อมาเอ่ออหารกลางคืนไม่ใช่ไรอยากเอาก่อน กเดีน้องน้องนิตากับชิบวอร์ทุกคนน้องนิตากับิววนั่แบบข้อขตัวซับน้าเนาะของขาดีแปดมีแปดอันอันเด้อเนี่ยวเกาซีแทงบับมฮูได้บอลในน้าตัวนี้ก็ได้ฟาสั่นาเป็นตุตูทุกคน อันนี้คือจังผมผมปอมสามสิบตรงอันอันนี้จะเป็นบโบก้มอันนี้จิ๊กากแห้งทุกคนก็จะมีทกคลิปเดี๋ยวกอาจารย์คอยแก้กำกับมันปวดมันจะเป็น,นแหวนจะกังมะหูเอ้ยบุจืออันนี้จะเป็นบโบคุ้ยจะใครบ้างอหาที่ตรงอันอันนี้จะเป็นเอ่อต้องหอยเฟลงิสาเนาะ แขงแข้แขงแห้งแ้ไปหมดเลยก็นำสเนึงอันนี้จะเป็นก้อนสีดิาตาบริเซนเส้นแปดสิบั่อนสิมันยังดูขาดเลยเป็นโบฟลอมยางวลาไพรมาเขาห่าแต่ก็จะหายคนเลยม่ดูขาดสีขาหาแบบนี้มันสิมันไหมมันมันดีมันมันแห้งเราแหลมันจะกดมันหมันดีเนาะมันลายเลยดอยมีดอยเซน นี่คเมเกไรสามพันเป็นสามพันหรหัวพันจากจุินท์กันตันนี้จะเป็นกิบตะมูตะมีและทุกคนาฮะคี๊กินไงปนาแบบข้งวัแสงฟันออนนี้ก็เป็นโบกเหมกันเนาะโบก้มกจะลายเห็นปริตาแบบจักโบกมแบบจุจูเลยนี่ตัวนี้แพงเลยตัวนี้ตัวนีุ้มกพวกมหาพันตอนนี้จะเป็นตะูตะมูเนี่ก็แพงแค่ แกเอาละก็ได้จำเป็นทุกคนเลยหรจะเป็นเอ่อพวกงอยางพิ่ตาจาวัยติงคายเกลีอง <ปร |pl|> คายเ,เ,นเน,นาะหร,รือจะเป็นไอเนนโลซีนคายเบอร์อย่างหนี้จะเป็นไม่ตัดเดบไม่ตดเดบไดยบอกได้บอกหมายตาเดบพอริสตาทุกคนห,หนาหักกีนเยเหมือนนี่แนงคกว่าไมตเดบคนเนี่ย คตกเรอก็หอยกระเจิดได้ดิก็หอยกละเจิดได้เห็นบ่อืมเออบ่อกเหระ่าอะไรเนี่ยกัะคือเว้ยกจะมีวิ่งิ่ง่งิงวดงิงวดงิงวดงิงวิ่งวิ่งงงวิ่งวิ่งวิ่งวิงวิ่งนี่งว่งวิ่งน่งวิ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 ่งิงงงง่ นี่จะเป็นโบพี่สาคือโบ้ายแห่งทุกคนมันจะเป็นห้อมฮ้อมเป็นหอมเหือดแต่เก่าซีฟ่อนอมบอกถ้าเราดูดูปลาตัวนี้จะเป็นออเ,นอ,เอ่อเนือวะแนบตัวนี้จะเป็นดือดดีแน่ะมานต้านนางมาทุกคนเั็นต้านางจะเป็นดืนดีหอมมากนี่คือลิสติสอันนี้จะเป็น เจ็บหอไวท์พเล็ตอะไรกันแน่ิชซี่มสฮะิชี่มีสิยุ่งแบบไหนก็เลยคอไลหากัอันนี้เลกจกันเนาะนี่จะเป็นกรีดปทเอ่อใครเอาต่ว่าเิถ้าจะเจ็กอ่านเรืยนอ่านทุกคนาเล้อจนขนาดวัวาาอะไรเนกคนะ กันจังใดเนาะอันนี้จะเป็นกิจเราคนกสาวอะไรแห่นก่วนนึงก็มาซื้อาัาาางนั้นบพอกันลูค้าแบบหยาดหยาดกันเลยนนเานาะนี่าาเิงวงหะฮะชุดนี้เข่ีมาหลายอย่างเจ๋งผู้ดีเก่าอันมะข่ายอันดิบมข่ายแท้ตี่ตัดต้องรารนีทิเต็มมะข่ายอันไนใคร ค่าเช่นนึงชิบหาพันค่าเนนึชิบหาพันโอเคลงมาโบตัวอื่นมาเลยมีหูราคาไลนเนี่ยชิลรา,า,าคาเห็นเนาะ ลอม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 ลอเนี่ยล้อมเนี่ยล้อมตัวนี้มันราคาเท่าไร่ะบวมกบมุกขาสิบแปดบวมุกสิบ ซิฟคูณให้หาสิบแปดแต่กาเมื่อกี้ราคาขายสิบหนึ่งชิบท่นเอาของด้เวลานหรอไม่ได้มีซิฟคูณหาสิบแปดป่ะเมนแล้วถ้าจจะเป็นสิบท่านก็ลองเขาจะเป็นพายเคียน์ให้ที่ตาดแลุกคตอนนี้นนนมันจะเป็นโบ ขวด่บ uh, ึง <Upper> เ <language> oh, uh, oh, wow. oh, ี there s, there s, there s ่กกระหาคอ่ะโอ้ยนี่อ่ะสีขาวอง้มอ่ตัวนี้จะเป็นแมงซังวะอู้ตัวนี้เอิร์ดเอิร์ดก็สีสายใเจ้าอะไรอ่ะยิดสาวที่นอกแต่เลนย ô oh, ô oh. Đừng chân đừng có thời rồi Ờ, như khuẩn chắc ăn quá Cùng nạp cái Nạp cái ีสเซติกวหนดิเกวันหนีสิบวหนี้วนดสิบองวิดีดนลน้องเอ้ยมู่กคำถามเอ่อมันอยู่ในโบสถ์นะค่เอ้ยบอเดอรักววาลมบนี้เถ้าก็สติดลุมมันจะสีนอไปมาไปมันสีนอ ับีดงอยากน,น,นบอดนี่มันดึงออกอันะฮะ่ดึงออกวะอันทอร้าห,หาข้อติดอันนึงแล้วเาคือเอาเส้าหเอาพม่ด้มันมีบอลจี๊อ่เอาลูกคา้ามาล้าจะงม่น่นาติดวหอยนะเาบานดนึ่ง Ừ. Ừ. Dạ Ôi ôi Kiếp nhủ nhũ <laughs> Máy khăn Nào phải siêu bột thảo ngạo ừ, quên ơn ơn cả nữa อยิดอิดอิดข้างนอวบึงอ้ยทุกคนน้องเอ่ะมันไม่คือด้มันก็คือตัวนี้เมนชัตัวนี้เมนเศร้าหาเศ้าหาพิษอเนาะจังบึงบึงโมญเนาะน่ากค่ะกันเปลือนทีน้องน้องก็ติดตาเรือยไ้ นั่งเล็กไหวเนาะมา่มาดอกเจ็ดสิมาถ่ายนอนนั่งเอาซีนน,นี้เลยเนาะทุกคนเดี๋ยวได้เมากระป๋ายตัวของิตาจะเป็นดี้พิตมามักซีบัวเดี๋ยวได้เบิรดมาจังหวับ้านเดวนี่พิตามักยังแบบนี้นอ,อ,นอ้ยก็ผมนี่ใส่ชุดบัตรกันเลยเนาะใส่ชดใส่เลยเนาะทุกคนฉันคือพนักงาน ตาก็คือพลังงานนี่แคม <c ười> คืออะไรเ <c ười> <c ười> นี่ยมาดูทุกคนนักศึกษาอา,าสาขายเนี่ยฮะนักศึกษาอา,าสาขายนี่ตัดที่ตัดตรงคอร์ดขึน้นเพราะมัญญาตตรงนี้ มันไม่คือเลยอะ่ะเราเลือกในสังกิบแล้ว่นเห็นเสียอะไรอาซีชมพูคือกันสบัสดีค่ะทำไมใส่ผู้ชาน่่ถูกกนาระสวัสดีค่ะ นี่มันนางเบบมากตัวแบก็ชิวแเลาได้ประเด็นเราทุกคนประเด็นจะเกิบจะเด้อจะหาวะโดยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมาจังได้ เ่าไม่เลอว่าเขาใจล้อออก น่าร้องในซีวัวมนจะดองในชีวันรกซบวับว,บวมันกันเม่งใหม่ดีตัวนี้เรียดกก็จะมาดองแบบนี้นะเีจะเอาตัวนี้แล้าสซงเข่าไหนตะกอนแล้วขงเท่าขหรนดนี่ราคาสงทีพันะกาวอาเลยคือเนาะอ,อุ้ยเตียงนี่เนาะแบบนี้เนาะ เอยค่ะไปวด้าครับดูกันดีไโอเคเเตัวดีเตีนนยน้กันมาดีตันนี้ใตรงไหน่ือโอ้จีก่้ขวดงามเลยขดเจงเลยเออลองใส่ตัวนี้ดูมันใหญ่เอามันใหญ่กับคากรลยกาส่ตั้ใหญ่เลียงจิงี่ยใส่น่มึนเหอโอ้ทุกคนจริงเนี มันก็เห็นนั่นก็ไม่ดีดำขนาดนั้นงามอ่ะมันค่าอะไรอันก็โอเคกันได้นี่ซีบัวเขาใส่แบบงามแห้ไม่ได้ซีก็ได้แล้วเนาะมะดองซีนีเบิ่งอุ้ยแต่ว่าเขาจะมาซีบัวตัวนี้ส้นจวดือนะเออมันงามเนาะต้องยางไอ้เดินเด้อขอจดขอจดขอจดคูบูเลยเนาะ 1> 1, 2, 3, หนึ่บบงสองสามสี่ในตัวาในแพนอันเดียิวก็ได้นอนี่นี่นี่ดูเพี่ยงได้ไป็เข้ากล่องขอแอร์เยียวยได้นะระตีสามดอกมาเริ่เบื้องแบนไปเลยเดิน,น,นตุกคนดิตาหูเสื่อเอินได้ดิตาเอินโบ คือตากระเอาอเรีนดอกนได้ลไสเนาะมาคลุกไปเลยดอแต่ว้าวสีบัวขมักสีบัวนี่แหละนะคล้ายพงเสียเลยแต่เด็ี่้ะไม่นันนั้นอะไรอกนิดน้อยแต่มันคล้ายซิฟาของตรงนะ สีบัวนี่อ๊อุ๊วงามอะเจ๊ไวใปขายดุขาเนอะตัวชอยซาจะของหอ,อยเบ์ดเอาแล้วก็จะขอไปเยบ็บมันเลยนเนาะบุดหนเราตอนนี้จะตีอันสีอันเหรอ,อตับัวคือพอเห็น เขานเข้ามัหนาจนเปนเนาะี่ชน,นิดนนโต้เนิตาจะไปค่นหอยแหวกมันเนาะแ้ก็จะหอยเชือแต่ก็จะว่าปัดกวาดเจ็ดทัวเลยจะนอย,นอยดิากก่าสับปีดห่างไปด้ยเนาะแต่จะมาเบิงเครืองทิศาจัดแดดอะไาแบบนี้นนนาากคนแข้งเอิร์ดขากล้องค่อยมา วายวายมีคือเครื่องที่ตาแบบแบดหน่อยจุดครับเครื่องโมาลก็คือไลน์ทุกคนในการรเบร่มคลิปพอดีตาาส่คนนี้จากพิศาจัดเครื่องแหล่ไปยาหน่อยเป็นฉากเกียบหน่อยกับหน่อไส้เขาเนาะพิศาดสิมาคอจบคลิปเอทุกคนในตางสิดคอยกคลิปเทสซีเนอร์ขอบใจที่พิตาดเลยคับตัวหนาะ คลิปหนาขอกันไหมจะได้ไปเรกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกลังใจดดให้ใหใหติ๊ตาติดกีบไม้ตะทอเบอร์ทุกคนบ๊ายบาย